เป็นคดีที่มีลักษณะเป็นการฆาตกรรมอำพราง อาจมีเหตุผลสมควรเสนอให้คณะกรรมการคดีพิเศษมีมติให้เป็นคดีพิเศษ ได้มีหนังสือลงวันที่ 22 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมา ขอให้กรมสอบสวนคดีพิเศษ ดำเนินการสืบสวนสอบสวน โดยตั้งข้อสังเกต จากพฤติการ และพยานหลักฐาน ที่ปรากฏต่อสาธารณชนว่า กรณีการเสียชีวิตของนางสาวพัชริดา พัชรวีรพงศ์หรือคุณแตงโมอาจเป็นคดีที่ มีลักษณะเป็นการฆาตกรรมอำพราง โดยมีผู้มีอิทธิพล และกระบวนการทำลายพยานหลักฐาน จัดทำหลักฐานใหม่อาจมีการเบี่ยงเบนประเด็นผลการตรวจพิสูจน์ พยานหลักฐาน ผลการตรวจทางนิติเวชและนิติวิทยาศาสตร์ประกอบกับมีรายละเอียดการกระทำที่ซับซ้อนเป็นเรื่องที่น่าสงสัย มีเงื่อนงำ เหมือนการทำให้เข้าใจว่าเป็นการจมน้ำตายธรรมดา ประกอบกับ ไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด ในการเสียชีวิต และเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชน เป็นจำนวนมาก อาจเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 288 มาตรา 291 และมาตรา 310 เนื่องจากกรณีดังกล่าวนี้ ดังที่กล่าวมาแล้วนะครับ เป็นคดีความผิดอาญา ที่ไม่ใช่ คดีตามพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษ พ.ศ. 2547 มาตรา 21 วรรค 1 วงเล็บ 1 และ เห็นว่า อาจมีเหตุผล สมควรเสนอให้คณะกรรมการคดีพิเศษ มีมติ ให้เป็นคดีพิเศษ ตามมาตรา 21 วรรค 1 วงเล็บ 2 แห่งพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษ พ.ศ. 2547 ดังนั้น เพื่อให้มีข้อเท็จจริง เบื้องต้นเพียงพอที่จะพิจารณา อาศัยอำนาจตามมาตรา อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 23/1 วรรค 2 แห่งพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษ 2547 ฉบับแก้ไขเพิ่มเติม โดยพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษฉบับที่ 2 พ.ศ. 2551 และระเบียบ คณะกรรมการคดีพิเศษว่าด้วยการสืบสวน คดีความผิดทางอาญา เพื่อเสนอคณะกรรมการคดีพิเศษ มีมติให้เป็นคดีพิเศษ พ.ศ. 2551 ข้อ 5 ประกอบระเบียบกรมสอบสวนคดีพิเศษ ว่าด้วยการบริหารคดีพิเศษ พ.ศ. 2562 ข้อ 21 จึงมีคำสั่ง แต่งตั้งให้ มีคณะพนักงานสืบสวนเพื่อทำการสืบสวน โดยมี ท่านพันตำรวจโทพเยาว์ทองเสน รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ เป็นหัวหน้า คณะพนักงานสืบสวน และอาศัยบุคลากรส่วนใหญ่ ที่อยู่ใน สำนักงาน กับสำนักสหวิทยาการ การสอบสวนคดีพิเศษ ซึ่งมีท่าน อังสุเกต วิสุทธิวัฒนศักดิ์ ผู้อำนวยการสำนักงาน สหวิทยาการคดีพิเศษ เป็นคณะพนักงานสืบสวนและเลขานุการ จึงเป็นที่มาของการเชิญแพทย์ ผู้ทำการชันสูตรศพและผู้ร่วมชันสูตรศพ โดยการผ่าพิสูจน์นะครับโดยการผ่าพิสูจน์ตั้งแต่ต้นเลย นะครับท่านแรกก็คือ เป็นหัวหน้าหน่วย ที่ทำการ ผ่าตรวจศพของคุณแตงโม เป็นหน่วยแรกนะครับ ก็คือ พลตำรวจตรีสุทธิชัยลิ้มศิววงศ์ผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยา ซึ่งท่านก็มา ประชุมด้วยตัวเอง และต่อมา มีการ ผ่าตรวจศพครั้งที่สอง นะครับ ตามคำสั่งของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ที่ 73/2565 นะครับเรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นไปตามบทบัญญัติตามกฎหมายคือพระราชบัญญัติการให้บริการทางนิติวิทยาศาสตร์ 2559 259 นะครับ มาตรา 5 วงเล็บ 4 นะครับประกอบกับมาตรา 6 วรรค 2และตามประกาศของราชวิทยาลัยพยาธิแพทย์แห่งประเทศไทย พ.ศ. 2562 ถึง 2564 ชุดที่ 17 ที่ 25/2563 เรื่องแนวทางปฏิบัติในการผ่าศพ กรณีการร้องขอให้ผ่าศพซ้ำหรือเรียกว่า re-autopsy ซึ่งในคณะนี้คณะกรรมการชุดนี้ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์วรวีไวยวุฒิท่านรองผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เป็นประธานกรรมการครับท่านมาด้วยตัวเองนะครับ เดิมทีวันนี้ผมได้เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์มาประชุมด้วยตัวเองด้วยแต่ทราบว่าท่านมีภารกิจเร่งด่วนและเรื่องนี้ที่เรานัดต้องขอโทษพี่น้องสื่อมวลชนที่เราแจ้งกระทันหันเนื่องจากว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนที่เรา ดำเนินการทันทีหลังจากที่เราตั้งเร่งสืบสวนได้แล้วเสร็จในวันศุกร์แล้วผมก็ออกคำสั่งออกหนังสือเชิญเลย